กลับมาอีกแล้วนะครับกับแคมเปญฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด วัน ให้อัตราดอกเบี้ยแบบ step up สูงสุดที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถที่จะไปรับบัตรคิวเพื่อจองสิทธิ์ในการเปิดบัญชีได้ที่ งาน Money Expo กรุงเทพส่งท้ายปีครั้งที่ เจ็ด นะครับ ในวันที่ สิบเก้า สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ที่หอห้า ชั้น แอล จี ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ไปได้เลยนะ ไปพบกันในงานนะครับ มีแคมเปญน่าสนใจนะครับ โดยแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด วัน วันที่ หนึ่ง ถึง ห้าสิบแปด นะครับ อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ วันที่ ห้าสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อย อัตราดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ วันที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด อัตราดอกเบี้ยสูงสุดที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อัตราดอกเบี้ยโดยเฉลี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี เทียบเท่าเงินฝากประจำ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยเงื่อนไขคือถึงก่อนต่อคิวก่อนมีสิทธิ์ก่อน คิวอาจจะเต็มได้ เพราะนั้นต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ รายละเอียดการจองคิวนะครับ วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ จำนวน สองร้อย สิทธิ์นะครับ สถานที่จองคิวคือประตูหน้าทางเข้าฝั่งถนนรัชดาเวลานะครับ สิบสองนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ จำนวนสิทธิ์ สองร้อย สิทธิ์ ประตูทางเข้าฝั่งถนนรัชดาเหมือนกันนะครับ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด สองร้อย สิทธิ์ ประตูทางเข้านะครับ ฝั่งถนนรัชดา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ยี่สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ สองร้อย สิทธิ์เช่นเดียวกัน ประตูทางเข้าฝั่งถนนรัชดา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา จำกัดสิทธิ์ภายในงาน หนึ่ง คนต่อ หนึ่ง สิทธิ์ตลอดทั้งงานนะครับ เงื่อนไขการเปิดบัญชีนะครับ เปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาท ฝาก ฝากสูงสุดนะครับ ห้าแสน บาทต่อราย โดยนะครับจะเปิดบัญชีได้ทุกสาขาของธนาคาร แต่ต้องมีใบจองสิทธิ์จากงาน Money Expo กรุงเทพส่งท้ายปีครั้งที่ เจ็ด ระยะเวลาการเปิดรับฝากนะครับ ตั้งแต่ สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นั่นเอง จำนวนสิทธิ์นะครับ หนึ่งคน หนึ่ง สิทธิ์ตลอดทั้งงานเลย แล้วก็เปิดบัญชีภายในงานรับกระปุกออมสิน GSB Love Earth ไปเลยนะครับ หนึ่ง ใบนะ เพราะนั้นใครสนใจนะครับ ลองดูนะ ภายในงานนะครับ นอกจากตัวแคมเปญเงินฝากแล้วนะครับ ยังมีแคมเปญอื่นๆอีก สามารถพบได้ที่บูธของธนาคารออมสินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินฝากนะครับ เผื่อเรียก ห้า เดือน อัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ หรือสินเชื่อธุรกิจนะครับ สินเชื่อเคหะนะครับ บ้านออมสินสบายใจอะไรเงี้ยนะครับ สามารถที่จะไปดูได้พร้อมของรางวัล หรือฝากสลากออมสินแบบภายในงานทั้งแบบใบสลากและแบบดิจิทัลนะครับ ฝาก หนึ่งพัน บาทรับกระปุก GSB Love Earth นะครับ ฝาก ห้าหมื่น บาทรับกระเป๋า GSB Love Earth ฝาก หนึ่งแสน บาทรับนะครับ ร่ม GSB Love Earth ฝาก ห้าแสน บาทรับกระบอกน้ำ GSB Love Earth ฝาก หนึ่งล้านบาทรับกระเป๋าเดินทาง สิบสอง นิ้ว ฝาก ห้าล้านบาทรับกระเป๋าเดินทาง ยี่สิบ นิ้วนะครับ ภายในงานเลยนะ แล้วก็แคมเปญนะครับ ยังมีอยู่นะ เพราะนั้นฝากกันได้เลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารออมสินมานะที่นี้ฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะ
ก่อนจากกันนะครับ ขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับ คิดก่อนคลิกนะครับ สามทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับ โดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะ ไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก ไลน์ อีเมล หรือ เอส เอ็ม เอส ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับ หนึ่ง หาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับ ว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับสอง ให้พิมพ์ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับ ว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับ หรือ Google Play Store นะ พวกให้คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาด เพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับ แล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ เพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้ เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับ สามทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับ หนึ่ง การสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับ แบงก์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับ ใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด สอง โฆษณาเกินจริง เช่น การันตีได้เงินเร็ว สมัครปุ๊บได้เงินปั๊บ ไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกัน ให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับ สาม บอกให้โอนเงินนะ อ้างว่ามีค่าธรรมเนียม ค่าค้ำประกัน เงินมัดจำนะครับ สุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไป คุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะ หากพบเบาะแสนะครับ สามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย หนึ่งสองหนึ่งสาม ได้ เพราะนั้นระมัดระวังนะครับ สาม หัวข้อนี้ดีๆ รักบนโลกไซเบอร์นะครับ อาจเจอ romance scam นะครับ หลอกให้รัก หลอกให้หลง ลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับ แต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับ เป็นมาดนักธุรกิจนะครับ เป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับ หรือเป็นสาวสวยนะครับ แล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับ ให้เราหลงรักนะครับ เมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับ หลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับ ฝันสลาย เงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับ ส่วน คู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะทิปเทคนิคนะครับเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพอย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับแล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจถูก จะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับอันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับเพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้สองห้ามโอนคืนเองนะเพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ เอ บี ซี อ่ะนะครับโทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้แต่จริงบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะเป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับเพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละและบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับธนาคารจะจัดการเองแค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินหนึ่งสองหนึ่งสามนะครับโทรศัพท์ได้เลยนะถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่าสิ่งที่ ดูแล้วนะครับไม่น่าพึงพอใจไม่น่าไว้ใจนะครับโทรได้เลย ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ